สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอฮานอย vip นะครับฮานอย vip ก็จะมีทุกๆวันนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 17 แล้วนะครับ 17 ฮานอย vip ประจำวันที่ 17 กันยายน 2564 นะครับฮานอย vip ก็จะมานำเสนอลงให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกๆวันนะครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านเฮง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 นะครับ สุขภาพแข็งแรงนะสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามเลยนะครับ กดติดตามแล้วก็กดถูกใจนะสำหรับสมาชิกเก่าก็ฝากกดถูกใจอย่างเดียวอย่างเดียวอย่างเดียวนะครับ ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จนนะครับ ถ้าใครเจ็บใครจนก็ ใช้ยา ทานะครับ <laughs> ช่องทาง VIP tammada ก็จะมานำเสนอ 789 นะครับ 7 กับ 8 นะ7 กับ 8 ตัวกันคือ 9 นะครับ จดเอาทุกตัวนะ 789 789 คิดว่าน่าจะมาอยู่นะ เราได้เด่นแล้วเราก็มาหาคู่เจาะคราวนี้ จดเอาไปทุกตัวนะครับ 789 ฮานอย vip นะครับ จดเอาทุกตัวก่อน 73 37 74 47 75 57 76 67 83 38 84 48 85 58 86 68 ตัวกันคือ 9 นะ 93 39 95 59 96 69 นะครับประมาณนี้นะ จดเอาไปทุกตัวนะ ใครไม่มั่นใจในตัวคู่เจาะที่ให้ก็รูดเลยนะครับ 7 กับ 8 9 คือตัวกัน ใครชอบตัวกัน ราชาตัวกันแห่งช่อง VIP นะ ชอบกันชอบมามากที่สุดเลย ไม่รู้เป็นอะไร เข้าใจอยู่ว่ามันมาเพราะอะไร ทำไมไม่ใช้ตัวกันเป็นตัวเด่นเลยใช่ไหม พอเรามาเอาตัวกันเป็นตัวเด่น มันก็จะสลับกันเหมือนเดิม สมมติว่าเอา8กับ9ตัวเด่น 7มันก็จะมาอีก เพราะ7มันเป็นตัวกัน คือใครมาเป็นตัวกันไม่ได้ ต้องโดดไปแซงหน้าไปอยู่แถวหน้าทุกทีเลย สมมติว่าให้7กับ9เป็นตัวกันนะคะนี่8ก็ดันมาอีกค่ะนี่จะเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นให้7กับ8เป็นตัวเด่น 7เป็นตัวกัน สมาชิกทุกท่านต้องเอา7กับ8ไปเล่นเลย ประมาณนี้เอา7ไปเล่นเลยประมาณเถอะนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะ สับสนไหม อธิบายกับตัวเลขมันไม่ตรงกัน <laughs> ก็คือ7 8 9เน้น8กับ9 7คือตัวกันประมาณนี้แหละ ใครชอบตัวกันก็จัดไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ